สังเอาเบียมบ่มดงไปห้องหั่งไก กะตากะบุงขาดมีบ่แพ้ตนเจ้าบ่ฮ้อง คือดังคนจากบ้านได้นั่งเทียมขุนแนวคนดี เพิ่นบ่มีตาแก้วเท่านั้นแล้ว ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาฝากเช่นเคยนะครับ ซึ่งผญาบทนี้ความหมายก็หมายความว่าการทำสิ่งใด ควรทำให้เหมาะสมกับงาน ใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้อง ให้เนื่องกับงาน ใช้คน ให้ตรงกับความสามารถ ย่อมทำให้เกิดประโยชน์ มากกว่า ซึ่งผญาบทนี้รวมความก็คือว่า ให้ใช้สิ่งของให้ถูกต้อง มันก็แน่นอนครับ การใช้คนก็เช่นกัน ถ้าใช้คนไม่ถูกกับงานเนี่ย สุดท้ายมันก็จะ ไปไม่รอด เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ของผู้นำเนี่ย การใช้คนนี่ต้องเก่ง ถ้าคนผู้นำคนไหนใช้คน ให้ถูกกับงานเนี่ยแสดงว่า คนนั้นเนี่ย มีความเจริญ งานก็สบายเลย แต่ถ้า ใช้คนกับไม่ถูกกับงานเนี่ย งานมันก็อาจจะค้างค้างคาคา ไม่สามารถที่จะดำเนินไปได้ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันในการบริหารงาน เพราะฉะนั้นเราเราท่านท่านทั้งหลาย ก็ควรพิจารณา ซึ่งบางครั้งนี่ คนนี่ก็เปรียบเสมือนอุปกรณ์อย่างหนึ่ง ในการทำงานถ้ามีอุปกรณ์ดี ก็สามารถทำงานได้เร็ว ไปได้ไว ถ้าอุปกรณ์ไม่ดีหมายความว่าใช้คนไม่ถูกกับงาน งานก็เดินช้า เพราะฉะนั้น เราเราท่านท่านทั้งหลายก็ ให้พิจารณา ตามหลักการและเหตุผล ซึ่งผญาบทนี้รวมความก็คือว่า สอนให้รู้จักใช้คนใช้อุปกรณ์ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าคือว่าการบริหารคนบริหารตนบริหารงาน ให้ถูกกับสถานการณ์ถูกกับหน้าที่ มันถึงจะประสบความสำเร็จได้ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม